สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนนะคะ หรือผู้ที่เกิด ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ราศีแล้วก็ลัคนานะ แบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ มาดูกันดวงส่งท้ายปีของคุณเนี่ย ปี หกแปด นะคะ ช่วงปลายปีนี้เนาะ จากวันที่คุณเข้ามาดูนั่นแหละ จนถึงสิ้นปีจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เปิดไพ่แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไฮไลท์ของคุณนะ หมอโบจะเน้นเฉพาะแบบไฮไลท์เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวทำแบบคลิปปีหน้าให้ ชาวกรกฎนะ เป็นคนที่ sensitive อ่อนโยน นะคะ เป็นคนที่มีความอดทน อดทน <laughs> สูง แต่ก็จะมีอารมณ์ความเป็นแบบบางทีว่าเป็นเหมือนแบบดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์เนาะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางทีรู้สึกเหนื่อย เหมือน The Moon อะเหนื่อยกับ energy โดยไร้สาเหตุก็มี นะ บางคนเพิ่งแบบเป็นเนี่ย บางคนเพิ่งเป็นแบบผ่าน full moon new moon มานะคะ รู้สึกหลายคนทักมาถามหมอโบหมอโบทำไมแบบฉันรู้สึกเพลียจังเลยปวดหัวจังเลยเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่การฮิว การแบบ save การเออการชาร์จพลังงาน นะคะ การชาร์จพลังงาน หลายคนเข้าสู่การทำสมาธิ การอยู่กับตัวเองอ่าการเตรียมตัวบางอย่างอย่างเงี้ยเหมือนคุณมา เตรียมตัวบางอย่าง รู้สึกว่า หลายคนน่ะ ตั้งแต่ช่วง เดี๋ยวนะ ช่วงช่วงต้นปีไหม ตั้งแต่ช่วงต้นปีของปีหกแปดมาเนี่ย รู้สึกว่า เอ่อ ทุกอย่างมัน มันไม่ค่อยโฟลว์สักเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ทุกอย่างมันไม่ค่อยโฟลว์สักเท่าไหร่ มันเหมือนจะดีแต่มันก็รู้สึกว่า เออ มัน มัน มันไม่ได้อยู่ตัว แต่บางเรื่องมันมาช้าซะเหลือเกิน บางทีมัน เฮ้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ บางทีเราไม่รู้จะไปแก้จุดไหน แล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอ่ะ นะคะ ถูกเหมือนถูกดูดดูดพลังอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็เจอสถานการณ์นะคะ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบแต่การเกิดขึ้นของคุณมันเป็นการสิ้นสุดนะ หลายคนก็ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง จบความสัมพันธ์ เปลี่ยนงาน คุณกำลัง move on เข้าสู่พลังงานใหม่ นะคะ ตอนนี้กำลังแบบ ฮิวตัวเองอยู่ ตอนนี้กำลังชาร์จพลังงาน กำลังวางแผนที่จะไปต่อ แต่โชคดีของคุณนะ ไฮไลท์ของแบบปลายปีของคุณมันเป็นแบบ มาเลย พลังหนุนนำ พลังของแบบดาวพฤหัสมานะคะ สิบสองปีมาครั้งหนึ่งอ่ะ อืม สิบสองปีมาครั้ง ถ้าใครที่อยู่ ลัคนากรกฎนะคะ ว้าว ยินดีด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของโอกาส การเงิน ความสัมพันธ์นะคะ อันนี้บอกเลยปังมากๆนะคะ ถ้าใครไม่ทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะ กรกฎจะมีโชคนะคะ โอกาสทองหล่นลงมาทับแบบไม่ต้องวิ่งหาเลย นี่เขามานะคะ มีโชค มีโอกาสนะคะ วิ่งมาทับแบบเราเป็นแบบนั่งสวยๆหล่อๆอยู่ จะมีแบบอุ๊ย อยู่ดีก็มา แบบไม่ต้องวิ่งหา ถ้าวิ่งหามันนาน แต่ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่แบบโฟกัส ไม่วิ่งตามอ่ะ อยู่ดีมันก็มา เออ จริงๆนะคะ บางคนมันเริ่มมาจากช่วงหลังเม หลังมิถุนา มันขึ้นอยู่กับ อ่า มันขึ้นกับองศา องศาคุณอยู่องศาไหน ตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบอะเนาะ เออ หลายคนก็แบบค่อยๆคะๆกันไป แต่เป็นว่าปลายปีนี้มีไฮไลท์แน่นอนนะคะ เนี่ยเลิศมาก แล้วก็ไฮไลท์ของคุณมันจะเกี่ยวข้องกับ อ่า จากที่อืดๆฝืดๆ มันจะเดินหน้าเร็วมากขึ้นนะคะ เออ รู้สึกว่าเงินงานอะไรอย่างมันช้ามันอะไรใช่ไหม ของคุณน่าจะมีดาวเสาร์อะเข้ามาจ่อนะคะ มา มาจ่อแบบทำให้เราต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงระบบหลายอย่างในเรื่องของการงาน ทีเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามัน มัน มันไม่ค่อยคืบหน้า แต่จากนี้ไปอะทุกอย่างมันจะ มันจะค่อยๆเห็นนะคะ ความแบบเริ่มเดินหน้าแล้ว โอเค บางคนนะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ ที่กำลังเปิดให้คุณ อย่างเช่นโอกาสทางด้านการเงิน หลายคนจะทำธุรกิจ โอกาสทางด้านการเงินนะคะ เปิดเต็มให้คุณเลย เต็มที่เลย ไม่รู้ว่ามาจากไหนได้รับการหยิบยื่นนะคะ อาจจะได้ทำธุรกิจเจอหุ้นส่วน หรือเจอความสัมพันธ์ บางคนโอกาสในเรื่องของความรักก็มาพร้อมกัน ความรักการงานการเงินป้างมาเลยนะคะ สามเรื่องเด่นๆของคุณนะคะ เย้ ปลายปี ยินดีด้วย แต่ชัดเจนบางหมอโบเข้าใจว่าในยุคนี้ทุกคนรอคอยเงินอยากได้เงินนะเนาะ <laughs> มันไม่ใช่ทุกคนเราไม่ได้ในสิ่งที่เราอยาก เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นนะคะ หลายคนนะคุณรู้ตัว คุณก็เลย manifest อยู่เนี่ยปลายทางของคุณได้ผลนะคะ การงาน งานเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสใหญ่เข้ามานะคะ มีความก้าวหน้าที่แบบจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก การงานของคุณน่ะจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ มีโอกาสเข้ามา อาจจะบางคนก็เปี้ยงบ้างนะคะ เออ มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รู้จักได้ มีคนช่วยเหลือนะคะ มีแบบลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ แล้วมีเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่ขาดสายได้นะคะ ช่วงปลายปีถือว่าคือมันเป็นแบบบุญใครก็บุญมันนะเนาะ สิบสองปีมีครั้งอะ น้ำขึ้นให้รีบตักอะนะคะ มีโอกาสหลั่งไหลเข้ามา โอกาสใหม่ก็เยอะด้วยนะคะ เออ หนึ่งเหรียญ คือมันเป็นเรื่องใหม่ๆนะคะ แล้วอันนี้ก็ใหม่ๆ สิ่งที่คุณจะทำ โอกาสทางการเงินอาจจะมีคนหยิบยื่นมาให้ลงทุนให้ หรืออยู่ดีก็มีโชคลาภเข้ามา โอกาสทางโชคลาภด้วยนะคะ หลายคนจะทำธุรกิจจะศึกษาต่ออะไรอย่างเงี้ย มีนะคะ แล้วก็แบบโชคแบบสัตว์สองเท้าก็มาด้วย <laughs> เป็นแบบสายเปย์ด้วยไหมเนี่ย อืม เข้ามาพร้อมกันหมดเลยนะคะ งานนี้ต้องบอกว่างานพุ่งมากนะคะ ก้าวหน้ามากๆ ส่วนเงินก็หลายคนได้เงินก้อนได้โบนัส หรือมีคนสนับสนุนอุปถัมภ์นะคะ ดาวศุกร์มาหนุนนำ อืม ทำให้เราแบบผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยนะคะ ผ่อนคลายขึ้นเยอะ หลายคนอาจจะมีการได้เดินทางไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ อืม บางคนได้มีการเดินทางเกิดขึ้น การเดินทางเปลี่ยนที่เป็นโชคนะคะ ลองดูนะ ถ้าใครคิดว่าเฮ้ย energy มันแบบยังไม่เคลื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีองศาอยู่ปลายๆก็ได้นะ อืม โอเค แต่ปีเนี้ย ไม่ใช่ปีนี้โทษที ปลายปีนี้เสน่ห์แรงมากนะคะ มีคนเข้ามา มีคนเข้ามานะคะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่ถูกจัดสรร คนนี้ถูกจัดสรร สอง สอง เดี๋ยวนะ สอง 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 อ่า สอง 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 ก็คือคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลา ไม่มีอะไรบังเอิญ คุณถูกจัดสรร คนที่เข้ามาก็ถูกจัดสรรเป็นแบบ เดสตินี พามา โชคชะตานำพามา นะคะ พลังงานนี้มากับ โอ้โห แบบมาสนับสนุน มาแบบ ไม่ ไม่ทำให้เราลำบากนะคะ ไม่แย่งซีนคุณมาแบบเพื่ออยากให้แบบ support คุณด้วยใจอ่ะ เออ คนคนเนี้ย อาจจะมาจากแบบทางไกลหรือการเดินทางแล้วไปเจอกัน หรือว่าอะไรก็ตามมันไม่บังเอิญอ่ะ มันเป็นถูกจัดสรรมาแล้วนะคะ เรากับเขาอาจจะเคยช่วยเหลือกันมาในอดีตอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนนี้ก็คือจะดีขึ้น เหมือนคุณเองอ่ะ หลายคนเพิ่งหลุดพ้นจากบางเรื่องมานะเนี่ย เพิ่งหลุดพ้นจากบางอย่างมานะคะ แล้วเหมือนฟ้าหลังฝนเนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ เหมือนคุณรอฟ้าหลังฝนจริงๆอ่ะ ชาวกรกฎเนาะ รู้สึกว่าเหนื่อยมากอ่ะ นี่ต้องการชาร์จพลังงาน เตรียมตัวนะ เพราะบางอย่างกำลังเข้ามา นี่เป็น มีนิ่งของสีดาบเลย บางอย่างกำลังเข้ามาแล้ว ถ้าคุณนะคะ บางคนน่ะกำลังละทิ้งอดีต สิ่งที่คุณ สิ่งที่รอคอยคุณอยู่อ่ะ มันเป็นแบบชีวิตที่ดีมากๆ ไม่ต้องกลัวการเริ่มต้น ไม่ต้องกลัวปลายทางนะคะ อืม สุขภาพเป็นไงบ้าง นี่เห็นอันนี้แล้วแบบ อื้อหือ ระวัง ระวังอะไรอะ ระวังน้ำหนักเพิ่ม มันเป็นดาวศุกร์ <laughs> ดาวศุกร์มา เออ พฤหัสมาทับเนาะ เออ มีศุกร์ในนี้ด้วย ระวังน้ำหนัก ระวังการนอน การพักผ่อนน้อย อะไรอย่างเงี้ย เออ กินเยอะนอนน้อยนะคะ หรือว่ากินดึกนอนน้อย เอ้ย ใช่ไหม ใช่ เออ นะคะ ระวังเรื่องแค่แบบการนอน แล้วก็เรื่องของการกินน้ำหนักตัวอะไรอย่างงี้นะคะ บางคนก็มีแผนจะลดน้ำหนัก แต่ลดไม่ได้สักทีเนี่ย <laughs> ควรระวังนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะ บางคนก็พักฟื้นมา มันก็ดีขึ้นจากช่วงต้นปีนะ ชาวกรกฎนะคะ อืม ถือว่าโดยรวมแล้วเรื่องเด่นๆนะ เรามาแค่เรื่องเด่นๆ โอกาสใหม่ๆทางเรื่องของแบบ การงาน ชื่อเสียงโอกาส การเงินนะคะ ความสัมพันธ์ด้วย ถ้าคุณโสดอ่ะ น่าจะชาวธาตุดินนะ ที่จะเข้ามา ธาตุดิน กรก เอ้ย พฤษภมังกรกันอะไรอย่างเงี้ยจะชัดเจนมาก เจอในที่ที่ใช่ค่ะคุณ ไม่ต้องกังวล คนจะเจอยังไงก็ได้เจออ่ะ บางคน manifest อยู่อาจจะเจอผ่านความฝันก่อนก็ได้ อุ้ย ก็หลายคู่มีโอกาสได้แต่งนะคะ ช่วงแบบพฤหัสเข้ามาเล็งลัคนา มีโอกาสเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็มีโอกาสที่แบบดีในเรื่องของแบบ ถ้าเรามีหุ้นส่วนคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยจะยิ่งดีมากๆเลย ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับ กฎหมายทนายอะไรเงี้ย ที่ปรึกษาก็คือจะดี โอเค เรามาดูกันว่าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถึงคุณชาวกรกฎเนาะ Angel Number บอกไปแล้วนะ มีสองสองสอง เลขมงคลไม่มี มี แต่มีเลขหนึ่ง เออ มี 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 เลขมงคลจะมีเลขเก้า เลขห้า เลขหกอะ เลขมงคลคุณ เลขเก้า เลขห้า เลขหกนะ ถ้าเป็นจิตวิญญาณอะ จิตวิญญาณก่อน จิตวิญญาณนะคะ มันมีในเรื่องของ wake up call มันในเรื่องของการตื่นรู้มานานแล้วนะคะ เออ เส้นทางของชาวกรกฎนะ คุณแบบ ได้รับการ support จาก divine ของคุณ แล้วเหมือนคุณนะรู้ รู้ภารกิจของคุณนะคะ ตอนนี้เส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณกำลังเดินไป กำลัง flow ไปนะคะ เออ เหมือนแม่น้ำ นี่แหละนะ น้ำคือจิตวิญญาณ นะคะ แล้วก็เรือมันเป็นแบบ consciousness เออ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกสัมผัสถึงใน ในเรื่องของจิตใต้สำนึกพอสมควร บางคนก็เชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกผ่านความฝันการทำสมาธิ คุณ คุณเข้าถึงศาสตร์อย่างเงี้ย กฎแรงดึงดูดหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณแบบเรียนรู้เรื่องนี้ นะคะ แล้วกรกฎเป็นคนที่มี ซิกเซ้นส์ อยู่ด้วยนะคะ แล้วการทำสมาธิ ก็คือแบบดีกับคุณมากๆนะคะ หลายคนกำลังเชื่อมต่อกับ higher self ของตัวเองนะคะ คุณเข้าสู่พลังงานในเรื่องของความสุขด้วย บาง บางทีบางเรื่องต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง นะคะ เจ้า The Wheel of Fortune เนี่ยต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง โอ้ บางท่านมีเกณฑ์เดินทางเนี่ย บางคนนอกจากมีโชคลาภแล้วอะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทาง แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่นะคะ มี The Empress คือประตูแห่งความมั่งคั่งได้เปิดขึ้นเพื่อคุณ เก้าถ้วยก็คือมีความสุขอะ ปลายปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ สุดยอดมาก ได้เงินแหละ ขอให้ได้ทุกคนเลย เพียง โอ้โห อันนี้คือ อันนี้อีหยังนี่ เทพเจ้า ชัยซิงเอียะ ร่ำรวยมั่งคั่งโชคลาภ สาธุ เปี้ยงป้างมากเลย เหมือนหน้าไพ่เราเปี้ยเลย เลิศ ร่ำรวยมั่งคั่งค่ะ มีโชคสุดๆเลยคุณ เดมเพรส บางคนก็ไปไปขอพระแม่ลักษมี นะคะ เหมือนจะคิดไว้จะไปขอพระแม่ลักษมีหรือเปล่าเนี่ย บางคนก็พระโพธิสัตว์นะคะ สงบสุขพ้นภัยนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้น ความสำเร็จทางการเงิน ความ ความรักอย่างนี้ เทวดาประจำตัวค่ะ หลายคนน่าช่วงนี้ก็มีความแบบเกี่ยวข้องกับเทวดาประจำตัว ท่านดูแลดวงชะตาคุณแล้วก็ปกปักรักษาคุณนะคะ เลิศมาก สาธุ อืม กรกฎ อ่ะ ถ้าทำบุญ ถ้าทำบุญเสริม จะไปมูนิดนึง ปลายปีนี้จะไปมูเรื่องอะไรดีคะ <laughs> จะไปมูจะไปทำบุญอะไรดี ที่สำคัญของคุณต้องนั่งสมาธิหน่อยนะ อืม ปิดทองหลังพระค่ะ อาจจะช่วยเหลือคน ช่วยเหลืออะไรก็ได้แบบปิดทองหลังพระของคุณน่ะ ซึ่งคุณก็ทำอยู่เรื่อยๆแหละ เจ้าพ่อเสือนี่คืออะไรเอ่ย ศาลเจ้าพ่อเสือเหรอคะ บางคนก็อาจจะได้ไป ถ้าไม่ได้ไปก็คือเอาเรื่องใดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ บริจาค <laughs> บริจาคเลือดนะคะ อืม โอเคค่ะ กรกฎที่น่ารัก ขอให้คุณปังๆ รวยๆ นะคะ เงินหล่นทับแบบคอ คอเอียง <laughs> ไม่ต้องคอหัก เอาแค่คอเอียงก็พอค่ะ หนักเงินค่ะ หนักเงิน กรุณาพิมพ์คำว่า อะไรดีอะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณโอกาสทองที่หล่นทับ ขอบคุณทุกอย่างที่จัดสรรมาเพื่อฉัน ขอบคุณความสุข และจังหวะที่จัดสรรเพื่อฉัน ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกจังหวะและทุกบทเรียน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เลิศมาก โอเค ใครสนใจจะต่อยอดนะคะ สายจิตวิญญาณ เส้นทางแห่งการตื่นรู้นะคะ เช็คพลังงานตัวเอง เช็คพลังงานคนอื่น หรือช่วยตัวเอง ช่วยคนอื่นนะคะ ผ่านพลังงานไพ่เหมือนคอร์สจิตวิญญาณเลยนะคะ เรียน ห้า วันเต็มๆ แบบไม่มีกั๊กนะคะ แล้วก็เน้นเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็ทฤษฎีนี่คือแบบให้แบบ full มากๆ เอาคลิปไปชมได้ตลอดชีพ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรุ่นสุดท้ายของปี แล้วรุ่นที่สิบเก้านี่ก็คือคัดคนมากนะคะหินมากดังนั้นหวังว่านี่จะเป็น calling คุณถึงเวลาแล้วนะคะในยุคแห่งการตื่นรู้ เป็นแบบของขวัญนะคะทางแบบจิตวิญญาณของขวัญแบบลงทุนกับการเรียนลงทุนกับความรู้เพราะจะทำให้เราตื่นรู้นั่นเองนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ
มีประตูแห่งปัญญาซ่อนอยู่ในตัวคุณ ประตูที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เห็น แต่ถ้าคุณได้ยินข้อความนี้ แปลว่าคุณคือหนึ่งในคนที่ถูกเลือกให้เจอคลาสนี้ คุณเคยไหม รู้สึกว่ามีพรสวรรค์ด้านการรับรู้ พลังลึกซึ้งหรือสัญชาตญาณบางอย่างแต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง คุณอาจเคยลองดูไพ่ยิปซีจากคลิปใน YouTube หรืออ่านตามตำราแต่ยังรู้สึกว่าวิธีตีความยังไม่ชัดเจน เชื่อมโยงไพ่กับสถานการณ์จริงไม่ได้ หรือแม้แต่ขาดความมั่นใจเวลาจะดูให้คนอื่นบางคนอยากใช้ไพ่เพื่อเข้าใจตนเอง เยียวยาใจหรือหาคำตอบในช่วงที่ชีวิตสับสนบางคนอยากพัฒนาเป็นอาชีพจริงจัง เพื่อช่วยคนและสร้างรายได้จากความสามารถที่มีคอร์สนี้ไม่ได้สอนแค่ความหมายไพ่แต่จะพาเข้าใจถึงจิตวิญญาณของไพ่เพราะศาสตร์ไพ่ยิปซีไม่ใช่แค่เครื่องมือทำนายแต่มันคือภาษาลึกของจักรวาลที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่ตามองไม่เห็นทั้งภายในตัวเราเองและชีวิตของผู้คนรอบข้าง เปิดประตูสู่จักรวาลแห่งไพ่ยิปซีกับคอร์ส Master Universe Tarot รุ่นที่ สิบเก้า โดยหมอโบจากช่อง Bowe64tarot Awakening รุ่นนี้พิเศษเป็นเลขครูบาอาจารย์พร้อมเปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพโปรแกรมนี้ออกแบบมาพิเศษด้วยศาสตร์ไพ่ผสมผสานจิตวิญญาณและดวงดาวเลือกเรียนได้สองห้อง ห้องหนึ่งวันที่สาม สี่และวันที่ห้าตุลาคม ห้องสองวันที่เจ็ด แปด และวันที่เก้าพฤศจิกายน เรียน keyword สายจิตวิญญาครบจบทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบเจาะลึกสัญลักษณ์ไพ่ดาวตัวเลข Angel Number เลขเลขมงคลสัญลักษณ์ประจำราศีราศีเสริมด้วยพลังจักระทั้งเจ็ดอ่านไพ่แบบเยียวยาฝึกอ่านไพ่เพื่อดูดวง ความรักการงานสุขภาพโชคลาภพร้อมเทคนิคเปิดไพ่แบบมือโปรสอนเทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์และมีพื้นที่ให้ฝึกฝนและสร้างตัวตนเรียนสนุกเข้าใจง่ายทุกคนจะดูดวงเป็นภายในคาบเรียนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้จบคอร์สมี Follow Up และใบประกาศนียบัตรคอร์สนี้ไม่ได้แค่สอนการอ่านไพ่แต่พาไปลึกถึงแก่นการเชื่อมต่อจิตวิญญาณผู้สอนทุ่มเทจริงสอนจากประสบการณ์ตรงไม่มีกักเรียนครบจบแน่นในห้าวันผ่านซูมมีวิดีโอเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิตหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะการอ่านไพ่ยิปซีอย่างมืออาชีพผู้ที่สนใจด้านจิตวิญญาณการเยียวยาและพลังงานทั้งมือใหม่และผู้มีพื้นฐานที่ต้องการต่อยอดอย่างลึกซึ้งหากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงและอยากอ่านไพ่แบบรู้จริงลึกซึ้งเชื่อมพลังนี่คือโอกาสของคุณเรียนรู้อาชีพที่เติบโตในยุคจิตวิญญาณตื่นรู้ได้ทั้งทักษะแอนได้ทั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากคุณตั้งใจจริงและอยากเปลี่ยนชีวิตด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีคอร์สนี้รอคุณอยู่ค่ะ ถูกและดีมีอยู่จริง คอร์สดีมีคุณภาพในราคาสบายกระเป๋า แถมแบ่งชำระได้สูงสุด สาม งวด ขอแค่คุณตั้งใจและจริงใจจริงที่จะรับโปรนี้ คุ้มขนาดนี้รีบสมัครก่อนหมดโปรนะ